ต้อนรับเข้าสู่ Chang Pueak TV ครับท่านผู้ชมนี่ถือเป็นเทปที่ 7 ของฤดูกาลนี้แล้วนะครับและต้องบอกว่าอาจจะเป็นเทปสุดท้ายของซีซั่นนี้ด้วยก็เป็นได้นะฮะดังนั้นการจะบอกลาซีซั่นนี้ไปเนี่ยแน่นอนว่าคนที่ผมจะลากมาสัมภาษณ์ก็ต้องเป็นบุคคลที่ถือว่าสำคัญที่สุดคนหนึ่งของทีมเลยนะครับเป็นกัปตัน ทีมอยู่ในขณะนี้ไม่ใช่คนที่เป็นกัปตันในข่าวนะฮะ <laughs> นั่งอยู่ข้างผมแล้วนะครับกับ 6 ปีที่อยู่กับทีมมาเขามีเรื่องราวมากมายที่จะมาเปิดใจกับเราในวันนี้ แล้วก็คำถามที่หลายคนอยากจะรู้นะฮะว่าเจ้าตัวจะยังโลดแล่นอยู่บนเส้นทางลูกหนังต่อไปหรือไม่นะครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับนั่งข้างผมครับหมายเลข 19 กัปตันทีมแบงค์ธนวิชญ์ธนศศิพัฒน์ครับผมแม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหดึงสวยครับลูกนี้ แม่นิ่งครับ ทางด้านสรวิทย์
ผู้สินให้สัญญาณนกหวีดแล้ววิ่งมาเลือกมุมแล้วจบตรงนี้เรียบร้อยเลยครับ2-0ครับ ธนวิทย์ธนศศิพัฒน์
โอ้นี่ใช่กัปตันที่
สวัสดีครับบัง
เป็นข่าวคนนี้มั้ย
ข่าวแบบไหนครับ
<laughs> คุณเอาดอกไม้ให้เขานี่คุณถามเขาอย่างเขาโสดป่ะเนี่ย
เออขนาด
ไม่ใช่ <laughs> ไปไม่ถูกเลยนะ <laughs> อยู่นี่มาต้องโอ้โห ปีที่ 6 แล้วนะฮะต้องบอกว่ายาวนานมากตั้งแต่ 2019
ครับ
คิดไหมครับว่าจะอยู่กับทีมใดทีมหนึ่งได้นานขนาดนี้
ไม่ได้คาดคิดว่าจะนานขนาดนี้ครับแต่ว่าที่
ครับ
6 ปีที่ผ่านมาก็มีไทยฮอนด้าแล้วที่หนึ่ง แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะมีทีมที่ 2 ที่จะอยู่นานขนาดนี้เหมือนกันครับ
ใช่ไหมฮะ เรียกได้ว่าผ่านหมดทุกเรื่องราวกับสโมสรแห่งนี้ดีกว่าตั้งแต่ที2ที1แล้วก็ลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
กับระยะเวลาที่นานขนาดนี้ครับถ้าให้มอง ช้างเผือกสำหรับคุณรู้สึกยังไงบ้าง
สำหรับที่นี่ก็ เป็นทีมที่ดีแล้ว
ครับขอทิชชู่นะฮะ
ทีมที่ดีมากๆเลย ทีมที่ดี อันนี้จะตัดไหมเนี่ย
<laughs> คือ ตื้นตัน
ตื้นตันตื้นตัน เดี๋ยวจะร้อง รู้สึกดีใจมากครับที่เขาเห็นความสำคัญของเราขนาดนี้
ครับ
แล้วก็
ครับ
ไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตามอะ แต่ว่าเราก็ทำเต็มที่เพื่อที่นี่อยู่ตลอดอยู่แล้วครับ
ครับ
ในระยะ 6 ปีที่ผ่านมา
ก็มีทั้งสุขเศร้าเสียใจดีใจรวมอยู่ในผู้ชายคนนี้หมดแล้ว
ทุกความรู้สึก ใช่ทุกความรู้สึกครับ
ทุกความรู้สึกเลย
ครับ
แล้วนี่ฮะถ้าไปดูเกียรติประวัติของหมายเลข 19 ผู้นี้ครับผ่านการเลื่อนชั้นมากับ 3 สโมสรนะฮะไทยฮอนด้าเชียงใหม่ FC แล้วก็ CHIANGMAI UNITED โอ้โหเกียรติประวัติตรงนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ยากนะ ถ้าสำหรับผมคนคนหนึ่งที่จะทำได้ ก็อาจจะมีน้อยอะ แต่ก็
นะ
คงไม่น้อยมาก แต่ก็มีเหมือนกันแหละครับ แต่ว่า เรารู้สึกดีใจมาก เพราะมันเป็นเกียรติประวัติของเราเองด้วย แล้วก็
ครับ
ของสโมสรด้วย
ใช่
ในแต่ละที่ที่เราทำมาได้ครับ
ก็คือพาทีมขึ้นไปเล่นไทยลีกไปเที่ยวปีหนึ่งแล้วก็กลับลงมา
ใช่ครับ ทั้ง 3 ทีมเลย
<laughs> หวังว่าจะมีครั้งต่อๆไป
<laughs>
แล้วในฤดูกาลนี้ครับแบงค์กับที่ เพิ่งจะใกล้จะจบไป
ครับ
ฤดูกาล 2024-2025 ผ่านมาทุกเรื่องราวตั้งแต่เกมแรกจนกระทั่งเกมสุดท้ายเนี่ยถ้าให้มองประเมินหรือสรุปในฐานะกัปตันทีม
ครับ
พอใจมากน้อยแค่ไหนกับทีมในปีนี้
ปีนี้ไม่พอใจเลยดีกว่าครับ <chuckles> ใช้คำว่าไม่ใช่ใช้คำว่าไม่พอใจเลยครับเพราะว่าเราทำไม่ได้ตามเป้าเลย
<laughs> ตอบกันแบบตรงๆเลย
อึดอัด
นะ
อึดอัดเหมือนกัน
คือคิดว่ามันสามารถดีกว่านี้ได้
ใช่ครับมันน่าจะดีกว่านี้แต่ว่าเราไม่สามารถไปในสิ่งที่ทีมต้องการได้ครับ
นะ ครับ
แต่ว่า ทั้งหมดก็ทั้งผมแล้วก็ทั้งนักฟุตบอลทุกคนก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่อยู่แล้ว
นะ คือมันมีหลายปัจจัยที่บางทีเราก็ควบคุมไม่ได้เรื่องผลการแข่งขันนะเกมในบ้านนอกบ้านหรือว่าสมาธิท้ายเกมทำแต้มหล่นไปบ้างคือตรงนี้มันส่งผลหมด
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือทุกคนเต็มที่อยู่แล้วโดยเฉพาะในฐานะเป็นกัปตันทีมก็กระตุ้นลูกทีมตลอดเวลานะครับ
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นเรื่องดีในฤดูกาลนี้นะครับซึ่งกัปตันแบงค์ในฐานะคนเมืองคนล้านนาก็น่าจะสัมผัสได้นั่นก็คือ นี่เป็นฤดูกาลที่ช้างเผือกอุดมไปด้วยผู้เล่นคนท้องถิ่นคนเมืองคนเหนือบ้านเฮาเยอะเลย มองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
เป็นสิ่งที่ดีครับว่าเด็กๆเด็กน้องๆเขาอะพยายามผลักดันตัวเองขึ้นมา ได้ดีครับแต่ว่า ทั้งหมดมันก็ต้องอยู่ที่ตัวของเขาเองแหละว่าเขาจะสามารถดันตัวเองไปได้ถึงขนาดไหน เขาจะ เรียนรู้หรือสะสมประสบการณ์ได้มากแค่ไหนที่จะสามารถขึ้นไปเร็วได้ไหม
ครับ
ทดแทนรุ่นพี่ๆในต่อไปอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งจะเห็นได้ว่าฤดูกาลนี้เป็นปีที่สำคัญที่แบงก์ก็ถือว่ามีส่วนพยายามจะผลักดันน้องๆหรือว่าให้คำปรึกษานะฮะว่าให้ครับอย่างนั้นอย่างใดผมมีสตางค์ยืมได้ก่ออะไรประมาณนี้
ไม่ได้ครับ
เอาไม่ได้นะเรื่องนี้มึงเลยต้องข้ามไปก่อนเนอะ
ใช่ต้องข้ามเรื่องนี้เพราะว่าให้ลูกไปหมดแล้วครับ
โอเค แล้วอยู่มานานขนาดนี้ครับแบงค์ แน่นอนว่าต้องมีเกมที่ประทับใจมั้งแหละ ซีซั่นไหนก็ได้ถ้าให้เลือกมาแมตช์หนึ่งธนวิทย์จะนึกถึงเกมไหนครับ
เกมศรีสะเกษครับศรีสะเกษศรีสะเกษ
โอ้โห
ศรีสะเกษปีที่เราขึ้นไทยลีกครับ
ไปเยือน
ใช่ครับไปเยือน มันเป็นช่วงที่พ้นจากโควิดมาแล้วเกมมันถี่มากเราใช้คำว่า3วันต่อ1แมตช์มั้งตอนนั้นอ่ะ
อ๋อ ครับครับ โอ้โห
ใช่แล้วก็ เรากำลังบี้กับขอนแก่นอยู่ซึ่ง
ครับครับ
จะในบ้านหรือไปเยือน เราไม่มีข้อแม้เราต้อง3แต้มอย่างเดียวตอนนั้น
เพื่อกดดันเขา
ใช่ครับเพื่อกดดันเขาอย่างเดียว ไล่กดดันเขา แล้วเป็นเกมที่เราถูกนำอยู่2-0ตอนนั้น
โอ้โห
แล้วเรามาไล่เขาช่วงท้าย3ลูกรวดเลย แล้วลูกที่เราแซงเขาคือเป็นลูกทดเวลาอีกทีนึง
แซงชนะ ที่เปาลิต้าเขาขึ้นไปดีใจบนบันได
ใช่ครับใช่
คุณอยู่ไหนอยู่ดูทีวีอยู่บ้านเหรอ
อยู่ ในสนามครับก็ลุ้นอยู่ว่าอย่ากระโดดลงมานะ
คือก็อยู่จนจบเกมคือสัมผัสทุกโมเมนต์ในนั้นเลย
ใช่ครับ
คือจำมากจนถึงตอนนี้
จำครับ
และต่อเนื่องกันเลยฮะ แล้วถ้าได้เลือกนักเตะของ CHIANGMAI UNITED มาคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าโอ้โห ขอเป็นคนนี้ บอกเหตุผลด้วยนะคุณเลือกเขาเพราะอะไร ห้ามเลือกตัวเองนะ
ไม่เลิกได้ จริงๆก็อยากจะเลือกเท่นะครับเพราะว่าเท่มันเป็นน้องที่ คนหนึ่งของผมที่แบบเขาสามารถร้องไห้ให้ผมได้อยู่ตลอดเงี้ย
แล้วอยู่มานานด้วย
ซึ้งใจ
ครับ
ร้องไห้ตลอดเลยไม่รู้เป็นไร
<laughs> เขารักคุณ
แต่ขอไม่เลือก
<laughs>
แต่จริงๆมีนักเตะที่เก่งๆเยอะของเราแต่ถ้าจะให้เลือกก็เป็นเปาลิต้าเนี่ยครับ
โอ้โห คนที่ทำให้ทีม มีส่วนมากนะมีเลื่อนชั้น
มีส่วนมากช่วงที่เขาเข้ามาอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่ว่าเขามี impact เยอะมากที่ทำให้
โอ้โห
ต่อเกมอ่ะ
ใช่ไหม
ช่วงเวลาเกมสั้นๆอ่ะเขาสามารถทำ จากจะแพ้เป็นเสมอจากเสมอเราชนะขึ้นมาอย่างเงี้ย
โอ้โหนะถ้ามีโอกาสก็อยากจะร่วมงานอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าอยากมีโอกาสก็อยากจะมีนักเตะแบบนี้
ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เขาเตะบอลอยู่ไหมเขาอยู่ไหนปอลิตัน
ผมว่าเขาน่าจะถ่ายพวก TikTok พวกคลิปฮาๆอยู่เที่ยวแถวบราซิลแล้วมั้งตอนนี้ไปแล้วนะอาจจะไปแล้วก็ได้
<laughs> ไปแล้วแล้ว แล้วเนี่ยพูดถึง ชีวิตนอกสนามกันหน่อยนะฮะชีวิตส่วนตัวตอนนี้แบงค์ธนวิชญ์ทำอะไรอยู่ฮะเห็นบอกว่าที่บ้านเกิดตอนนี้ที่นั่น
ที่บ้านตอนนี้ผมมีร้านนั่งชิลอยู่ร้านนะครับชื่อร้านถนัดดื่ม
เป็นกาแฟ
ไม่ครับเป็นละ
<laughs> เย็นๆชิวๆ
ใช่ครับเย็นๆชิลๆไปเลยครับเป็นทางนั้นเลย
<laughs> อ๋อ
เป็นพวกหม่าล่ามีอาหารหลายๆอย่างครับ
ครับถ้าผมไปนี่เสร็จแล้วขับกลับมานี่ได้ไหม
ไม่ได้ครับเจอด่านแน่นอนครับ
ไม่ได้ <laughs> ไกลไกลน่าน
ไกล
แนะนำให้พักที่นู่นแล้วก็น่านมีที่เที่ยวเยอะแยะ
ใช่ เยอะเยอะแยะครับใครว่างๆก็ไป เชิญได้เลยนะครับเชิญที่ร้านได้เลยครับ
ยิ่งปิดซีซั่นแบบนี้นะครับผม
ใช่ครับถ้ายิ่งปิดซีซั่นก็เต็มไปหมดนะครับ
นะ <laughs> แล้วเห็นโป๊มีโปรเจกต์หนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นฮะ
ครับ
ขายของหน่อยจะทำอะไรฮะตอนนี้
Academy ครับช่วงนี้กำลังช่วงเปิดรับเด็กอยู่ครับแต่ว่า เรื่องรายละเอียดเรื่องวันน่ะยังลงรายละเอียดไม่ได้ครับเพราะว่า
เด็กนี่หมายถึงนักฟุตบอลเด็กผู้ชายอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
<laughs> อ๋อคดีสอนเด็ก
<laughs> ใช่ครับ
ผมนี่จะชวนไปเรื่องนี้ ก็ <laughs> คือกำลังเตรียมอยู่
ก็ไป ใช่ครับเตรียมอยู่แต่ว่ายังลงรายละเอียดมากกว่านั้นไม่ได้เพราะว่าต้องรอความชัดเจนของตัวเองอีกว่าจะไปในทิศทางไหนอีกทีนึง
ครับผม ก็ถือว่าจะนำพาประสบการณ์เส้นทางลูกหนังนับ10 กว่าปีเนี่ยมาสอนน้องๆไปอย่างนี้
ใช่ครับอยากให้เด็กต่างจังหวัดเนี่ยเขาได้มีทักษะมีอะไรเผื่อในอนาคตเขาอาจจะไป ยืนต่อกรกับพวก
นี่
ที่มีประสบการณ์หรือว่า
ใช่ใช่
ในเมืองใหญ่ได้อะไรนี้ครับ
เป็นเรื่องน่าสนับสนุนนะครับ
ครับ
อันนี้ทีมงานฝากถามมาฮะว่าเลข19ที่ใส่มาตลอดมีที่มายังไงฮะ
19ที่มาของผมก็คือ
เป็นเลขที่คุณตามทุกงวดหรือ
ไม่ครับไม่ได้ดู
<laughs>
เบอร์19ที่ผมตามก็เป็นพิชิตพงษ์เลยครับ พี่ชายผมเอง
อ๋อโอ้โหบิ๊กแปะพิชิตพงษ์เฉยชา
ใช่ครับ เฉยฉิว
จิ๋วเฉยจิ๋วคือเป็นตำนานเลย
ตำนานครับ
โอ้โหเล่นตำแหน่งเดียวกับเขาด้วยนะ
ใช่ครับ
ไอดอลเลย
ชอบไอดอลตั้งแต่เด็กจริงๆตอนเด็กๆผมชอบใส่เบอร์16แต่พอมาเห็นเขาในตอนทีมชาติตอน
อ๋อ ครับครับ
ก็เลยชอบแก
อีกหน่อยต้องไว้เขาต้องไว้ผมจะได้เหมือน
ไม่เอาไว้เขาไม่เอา
แค่นี้ว่า ขอเรียนแบบในสนามด้วยก่อนนะ
ลูก ลูกไม่หอมแก้มขอในสนามก็พอครับ
<laughs> อย่างนี้นี่เองนะ แล้วนี่ครับใกล้จะจบฤดูกาลแบบนี้ครับนัดสุดท้ายเราจะเปิดบ้านเจอกับแพร่ยูไนเต็ดในล้านนาดาร์บี้ครับเป็นเกมที่ถูกจับตามองมากเลยนะฮะ CHIANGMAI UNITED เนี่ยหมดลุ้นแล้วจะเอาจริงไหมนู่นนี่นั่นเขาจะมาคว้าถ้วยที่นี่ คุณมองเกมนี้ยังไงฮะวิเคราะห์ยังไงบอกหน่อย
เกมนี้ใช่ครับอาจจะเป็นสิ่งที่เขาคิดไว้ ที่ว่าจะมาชนะเราในบ้านไหมแต่ว่าเป็นมันก็ศักดิ์ศรีของเราอะครับ เราไม่ยอมอยู่แล้วครับแมตช์สุดท้ายในบ้านของเราด้วยแล้วมันเป็นแมตช์สุดท้ายของปีด้วย
นี่โอ้โหมีเท่าไหร่ใส่เต็มที่เลย
ใช่ครับ
โอเคฮะได้ยินแล้วนะเดี๋ยวอย่าลืมมาให้กำลังใจกัปตันกันด้วยนะครับ
มาเยอะๆครับ
ท้ายที่สุดนี้แหละฮะคำถามสุดท้ายจริงละฟังมาสักขนาดนี้กับอายุ35ปีผ่านมาแล้ว6ปีกับช้างเผือก คุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับเส้นทางลูกหนังครับธนวิทย์
ไปต่อครับไปต่อแน่นอนครับ
โอ
ถ้ามีโอกาสคือไปต่ออยู่แล้วครับยังไม่หยุดเพราะว่า
้
เรายังมีความ อยากเล่นอยู่ครับเรายังไม่หมดไฟครับ
นะยิ่งตรงนี้มีสิ่งมากระตุ้นด้วยคือลูกน้อยที่อยู่ที่บ้าน
ใช่ครับ นั่นจะเป็นปัจจัยหลักอะ
ปัจจัยหลักเลยนะที่ต้องสู้ต่อไป
ใช่ครับ
นะโอ้โหก็ทำเพื่อคนที่เรารักนั่นแหละ
ใช่
ครับ
เดินทางต่อครับ
นะ โอเคก่อนจากกันไปฮะฝากถึงแฟนบอลช้างเผือกหน่อยฮะกับฤดูกาลที่จะจบไปอยากพูดอะไรเปิดใจอะไรเชิญเลยครับ
ก็ขอบคุณแฟนบอลมากๆเลยครับที่ว่าเข้ามาเชียร์พวกเราตลอดทั้งในบ้านแล้วก็ ทั้งตอนที่เราไปเยือนนะครับ ก็ยังตามไปเชียร์พวกเรากันอยู่แสดงว่า รักกันมากๆก็ขอขอบคุณมากๆนะครับว่าที่ พยายามตามพวกเราไปเชียร์หรือว่าแม้กระทั่งในบ้านก็ตามแล้วก็ ในคอมเมนต์อะไรดีๆหรือไม่ดีก็ อย่างน้อยเขาก็รักเราอะ
ครับ
เขาอยากให้ทีมไปในทางที่ดี
ใช่เราก็เก็บมาปรับปรุงพัฒนาครับ
ใช่ปรับปรุงพัฒนาต่อไป
โอเคครับ ครับผู้ชมนี่ ต้องบอกว่าเป็นอีกเทปหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะภาคภูมิใจนะฮะกับการลากนักเตะคนหนึ่งที่ถ้าใครรู้จักเนี่ยเจ้าตัวจริงๆเป็นคนไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะฮะไม่ค่อยจะออกสื่ออะไรเท่าไหร่นะฮะและนี่เป็นการสัมภาษณ์ครั้งแรกในรอบ4ปีเลยทีเดียวนะฮะเรียกว่าผมจองตัวเขาบอกยังไงก็ต้องลากมาคุยก่อนจบฤดูกาลให้ได้ แต่วันนี้ก็ได้มาฟังอะไรบางอย่างที่เราอยากจะได้ยินกันแล้วนะฮะเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับกับเกมสุดท้ายของซีซั่นแล้วก็การผจญภัย ครั้งหน้าไม่รู้จะเป็นยังไงกัปตันแบงค์ จะยัง
อยู่หรือไม่
อยู่หรือไม่เดี๋ยวเรามา ติดตามกันอีกทีนะฮะแต่ยังไงเราจะได้เห็นเขาอยู่ในเส้นทางลูกหนังต่อไปแน่นอนนะครับกับตำนานของช้างเผือกคนนี้ครับหมายเลข19กัปตันแบงค์ธนวิชญ์
<laughs> ครับ
ธนศศิภัทรครับผมลาแล้วครับแบงค์สวัสดีครับ Chang Pueak ทีวีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ